เนี่ยมาตั้งต่างประเทศไม่รู้แบบไหน
สวัสดีครับหนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยนะครับผมวิถีชนคนเฝ้าสวนครับ สองวันนะครับผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยนะครับที่บางหมาน
โอ้ส่วนตาเล็ก
แอดบางหมานคันทรี่เขาสกเมืองคนดีนะครับ
มาเหมือนเดิม
วันนี้ก็เลยมาเยี่ยมอาหลวงอีกนะครับเพราะว่าสองวันไม่ได้มากันก็คิดถึงครับคิดถึงถ้าเป็นภาษาสุราษฎร์ก็เรียกว่ารำรำลึกใช่ไหมครับ
อ่า
วันนี้อาหลวงมี เอ่อ พืชนะครับที่ที่ที่สั่งมาเพิ่มนะครับผมมาดูแล้วว่า หลายอย่างนะครับหลายอย่างเดี๋ยวเราจะไป ไปดูอาหลวงกันนะครับ ว่าหลวงเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ ใน สวนพอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับที่บางหมานนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
อ่า
สวัสดีครับอาหลวงเจอแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าก็พบกันใหม่อีกแล้วครับ
ครับผม
รอบที่เท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้ ก็แค่ เจอถึงก็ต้องว่ากันไปตามอัธยาศัยของ สวนตาเล็กลุงเล็กนี่แหละ
ครับพอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้า
อ่า
นะครับผม
พอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้าเจ้าเดิม
วันนี้ทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้ามายางไม่ได้ตัดใช่ไหมครับ
วันนี้ก็ ดาหญ้าแถวแถว เพิงพักตรงนี้
นี่ตอนนี้มีมี
แล้วก็
มีที่พักแล้วนะแนะนำที่พักก่อนครับแนะนำที่พักก่อน
นี่คือที่พักของผมครับนี่ที่พัก
<laughs>
มีกาแฟกาแฟไว้เผื่อว่าอะไรหิวขึ้นมาก็ กินกาแฟไทยกาแฟน้ำตาล
เขาเรียกว่าเพิงครับเพิงเพิง
อ่า มันไล่ไขมันไล่
ครับผม
ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นดีกว่าไปกินไอ้พวกคอฟฟี่เมทพวกนั้นมันจะทำลายร่างกาย
ครับผม มันมันมันจะมืดนิดนึงครับอ่าเดี๋ยวออกมาอ่านะครับนี่เพิ่งทำเสร็จเสร็จเมื่อวานใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่าเมื่อวานตอนกลางคืนเลยนี่ ลุกขึ้นมาตอนสว่างเห็นฝนมันเริ่มตกผม ก็จะดูดบุหรี่ก็ดูดยากครับดูดใบจากบุหรี่ใบจากจริงๆแล้วผมก็ไม่นิยมจะใช้คำว่าดูดบุหรี่หรอกเพราะว่ามันไม่ดี
<laughs> ครับผม ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับผม
แต่ว่าผมมันอดไม่ได้ครับไว้ไล่ยุงไล่ริ้นมั่ง
ครับผม
อ่ามันอยู่ตรงนั้นอ่าโอเคครับ
เมื่อวานไปเอา อะไรมาปลูกนะครับมีมะพร้าวหรือว่าอะไรครับเมื่อกี้ได้บอกบอกผมผมก็
เมื่อวานก็ไปเจอไป ถ่ายน้ำมันเครื่องรถก็
ครับผม
ได้มะพร้าวจากสมุทรสาครมาสองต้น เขาบอกว่ามันเป็นพันธุ์สายพันธุ์จากสมุทรสาครนี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม
นี่นะครับไปปลูกที่ริมสระเลยนะครับนี่ที่ริมสระเลย
มาได้ร่มๆกับตอนที่เป็นสระต่อไปเพื่อเผื่อว่ามีน้ำอะไรดีขึ้นจะเอาป่ามาเอาปลามาปล่อยมาอะไรแต่ยังไม่รู้ ไอ้เรื่องน้ำไข่ยุงน่าจะมีแล้วแหละแต่เรื่องปลายังไม่มี
ครับ
นั่นแหละ
ไอ้นี่ก็ต่อไปก็เดี๋ยวถ้ามีรถแบ็คโฮอะไรมาก็นะสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผม
พอดีก็ไปเจอไอ้นี่แหละไม่รู้หมอนนั่งหรือหมอนหมอนทองกันแน่ผมเอามาใส่ใส่ไว้ดีกว่า
<laughs> อันนี้ต้นต้นเท่าไหร่นะครับต้นต้นพันธุ์มัน
ราคาแปดสิบบาทครับเนี่ย
แปดสิบบาทนะครับ
ราคาท้องตลาดทั่วไปนี่ได้มาจากแปลงไม้ของที่กิโลหกสามเขตอำเภอรอยต่อตาขุนกับพนมเลยครับบ้านเรากันเองนี่นั่นนะใช่ใช่ใช่
อ๋อ ต้นแปดสิบบาทเอามากี่ต้นนะครับ
เอามาประมาณยี่สิบต้นครับนี่แตงไทยครับเริ่มแล้วครับเริ่ม
รอ แตงไทยเริ่มเริ่มออกดอกแล้วนะครับนี่
นี่นี่นี่ครับ
วันก่อนมานี่ยังยังครับยัง
นี่ แตงไทยผม เริ่มจะเห็น
ครับผม
ตาดอกมาแล้วครับช่อสองช่อ
แล้วก็ลงลูกเผ็ดด้วยใช่ไหมครับ
นะปลูกพริกปลูกพริกเออพริก
ลูกเผ็ด อ๋อพริกพริก
ลูกเพชรลูกเพชรครับลูกเพชร
ลูกเพชรลูกเพชรอ๋อตรงนี้สวยครับตรงนี้สวยมาก
ครับ
นะครับนี่บริเวณตรงนี้นะครับมีเผือกมีอะไร
นี่เผือกนี่ต้นพริกเล็กๆครับนี่
อ๋อนี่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 
นี่นี่มะเขือยาวครับมะเขือยาว
สวยฮะสวย
รอว่าจะเจอไข่เมื่อไหร่แล้วจะได้ผัดกันถ้าไม่มีไข่ก็ต้องผัดมะเขือยาวเฉยๆก็ไม่เป็นไรครับใส่กะปินิดหน่อยก็โอเค
ครับผม โอเค
อ่า แล้วก็มี ของเคี้ยวเล่นก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้วครับอ้อยครับ
นี่ นี่ทุเรียนนะครับทุเรียนก็เอาเอามาเสริมเมื่อเมื่อวาน
นี่เป็นอ้อยน้ำตาลครับ
ของน้ำตาลนี่เอาพันธุ์มาจากไหนของของดั้งเดิมใช่ไหมครับ
อ้อย นี่ ของดั้งเดิมจากอำเภอท่าฉางนี่ที่ผลิตเดิมๆเขาให้
ลืมบอกไปครับว่าหลวงเมื่อก่อนนี่มีอาชีพทำสวนอ้อยด้วยนะครับ
ครับ
เอาไปขายที่เกาะสมุยเลยนะครับช่วงนั้น
อ่าก็ก็เคยเคยทำผลิตตรงนั้น
ครับครับผม
มันขายไม่ได้ก็จำเป็นจะต้อง ผมก็ต้องนั่นแหละครับ
นี่ ดูสตอสามปีฮะ
นี่นี่ต่อไม่รู้สามสามสามรอบหรือเปล่านะครับแต่เขาบอกว่าสามปี แต่แม่พันธุ์ก็ใช้ได้ครับบ้านพี่ชายผมนะเห็นหน้าบ้านเขามีร้านค้าห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่เยอะแยะหมดตอนนี้ครับอ่า
โอเค ครับ ครับผมนี่ถ้าไม่มีผักอะไรก็สามารถเอาไปเหนาะน้ำแกงได้แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยยอดสตอครับผมก็ลงทุเรียนนะครับทุ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ผมทำค้างไอ้นี่ครับ
อ๋อที่เห็นแบกไม้ไผ่อยู่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับเนี่ยผมเอามาทำค้างไอ้ ค้างพวกถั่ว
บวบบวบบวบงู
แล้วก็ถั่วอะไร
บ้านตะเควด
บวบงูบวบอะไรนี่ครับนี่นี่
นี่นี่นี่สูงสูงขึ้นมานะครับเริ่มเริ่ม
นี่ นี่ผมเอาเดียวไม้ข้างๆบ้านนี่ครับเอามาตกแต่งเอา ให้มันเป็นกิ่งเป็นก้านแล้วก็จะได้เลื้อยขึ้นมาหาตอนที่มันโตกว่านี้ครับนี่ก็ต้องรองรับแล้ว
นี่นะ เจ้าของก็บอกว่าต้องทำให้สูงสูงถึงว่า
อืม
นี่นี่นะครับเอาไม้มาทำ
ใช่ ครับอันนี้ก็มันสำปะหลังอีกมันสำปะหลังเริ่มเริ่มเป็นใบแล้วตอนนี้ครับนี่ใบ
ครับผม
ใบเริ่มเริ่มเป็นมันสำปะหลัง
อันนี้ใบมันสำปะหลังนี่เห็นผมเห็นบางคนเขาเอาไปผัดกินก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
ก็ได้ครับได้ได้บางคนก็ลวกแล้วก็
เอาไปผัด จิ้มน้ำพริก
เอาจิ้มน้ำพริกคลุกเคล้าเกลือหมักไว้ก็เป็นคล้ายๆแบบแบบผักเสี้ยนดองอะไรพวกนี้ก็ได้ครับได้ได้
ครับผม
นี่เผือกเคี้ยวเล่นแต่ผมไม่เอา มาครับสำหรับคนอายุเยอะๆไม่รู้จะทำอะไรก็เรียกว่าขึ้นบ้านขึ้นเรือนกินหมากครับอ่า
แป๊บเดียวนะครับแป๊บแป๊บแป๊บเดียวเองนะครับที่ผม ไม่ได้มานะครับสิบกว่าวันหมากเขียวจะอุ่มเลยนะครับดูดูบรรยากาศนะครับ
เออเอาถ่ายมุมเลย
ก็
อืม
จะเต็มไปด้วยของของกินนะครับตอนนี้หลวงก็เริ่ม
ครับ
ที่จะถางหญ้าแล้วก็กลบหลุมอะไรต่างๆนะครับในบรรบรรยากาศนะครับผม
ตกแต่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยชีวภาพมั่งทำปุ๋ยหมักเองมั่งอะไรมั่งตรงนี้ครับ
ครับ นี่บรรยากาศล่าสุดในวันนี้นะครับที่ผมได้อัปเดตเอ่อคลิปขึ้นมานะครับวันนี้ก็
พยายามอยู่
ขอบคุณหลายๆท่านด้วยนะครับที่ห่วงใยผมไม่ได้ลงสองวันครับมาหลวงไม่ได้มาเพราะฝนตกนะครับถือโทรศัพท์อะไรก็ไม่ได้ครับ
ครับ ก็ก็ฝากผลงานช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์กับไร่ของลุงเล็กสวนลุงเล็กเจ้าเดิมนี่แหละ
ครับผม สวน สวนพอเพียงเลี่ยงโควิดสิบเก้าครับผม
ไร้โควิดครับ ให้มีโอกาสได้ฟื้นตัวขึ้นมากับพี่น้องที่รับชมรับฟังและก็ช่วยช่วยกัน
ครับผม
ช่วยเชียร์ช่วยบอกกันต่อๆไปด้วยก็แล้วกันแต่แล้วแต่ภาษาที่จะใช้นะครับขอผมก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับผมก็สวนพอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับว่า
แต่น้ำให้กันหน่อยเลย
ว่า ว่าเร็วมากเลยครับแป๊บแป๊บหนึ่งจริงๆนะครับที่ที่ต้นต้นต้นไม้นะครับตรงนี้ผมยอมรับว่าได้แสงดีมากเลยนะครับ
ให้ ให้นุ่มคุย
อาหลวงก็ตกแต่งทั้งวันนะครับยอมรับว่าขยันทั้งวันนะครับผม
ไม่รู้จะทำไงไม่รู้จะไปไหน
สองวันไม่ได้มาก็คิดถึงฮะมาถึงก็จับโทรศัพท์เลยนะครับเพราะหลวงแกก็เตรียมพื้นที่ไว้แล้วนะครับผม ทุกวันนะครับทุกวันนี่นี่พริกพริก
ทุกวัน
ถ้าเป็นสุราษฎร์เขาเรียกลูก
โควิด
ลูกเผ็ดนะครับนี่ลูกเผ็ด สวยมากเลยนะครับที่สวยมากเลยถือว่าสวยนะครับของผมเพาะไว้ยังไม่งอกเลย <laughs> นะครับนี่บรรยากาศ ก็ฝนตกนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับที่รอติดตามชมคลิปของหนุ่มพูลสวัสดิ์อยู่นะครับก็ขอบคุณมากๆด้วยนะครับที่มีผู้ติดตามเพิ่มเติมนะครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยนะครับชอบก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ ให้กับตาเล็กนะครับสวน พอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับแอดบางหมานคันทรี หลายคนนะครับก็ ติดต่อผมมานะครับส่งข้อความมาบอกว่าจะมาเที่ยวนะครับผมก็ บอกว่าเดี๋ยวให้โควิดซานะครับค่อยว่ากันนะครับผมนี่ ฝนตกจริงแต่ว่าไม่ได้น้ำนะครับ ตกนะครับนี่น้ำในคลองนะครับผมนี่บรรยากาศรอบนะครับสามร้อยหกสิบองศาที่สวนตาเล็กนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นสวนยางนะครับลูกสาวตัดอยู่น้องไหมนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ